สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ อิ่มต้องแจ้งก่อนนะคะว่าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเอาพระเก่ามาเล่าใหม่ก็คือเป็นพระที่อิ่มเคยทำคลิปแล้วแต่มันเป็นคลิปแบบตัดภาพเฉยๆนะคะไม่ได้เป็นคลิปพูดคุยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาพระที่เคย ลงไปแล้วเนี่ยเอามาทำใหม่นะคะส่วนพระที่เคยลงไปแล้วอิ่มอาจจะตั้งค่าส่วนตัวนะคะซึ่ง ก็คนอื่นก็จะไม่เห็นแล้วก็จะเห็นแต่คลิปใหม่นะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นพระบางองค์ที่จะเอามาลงเล่าใหม่นี่อาจจะไม่ตัดคลิปเดิมทิ้งไม่ตั้งเป็นส่วนตัวเพราะว่าบางคลิปนี่ยอดวิวมันเยอะนะคะอิ่มเป็นคนเสียดายยอดวิวนะบางคลิปมันยอดวิวหลายแสนวิวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนเข้ามาดูเพื่อเทียบกับพระของตัวเองมันเยอะเนาะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องแจ้งอีกอย่างหนึ่งที่เห็นอิ่มเกริ่นนานกว่าจะเข้าเรื่องแนะนำพระนี่ก็เพราะว่าอิ่มต้องการแช่ภาพนะคะให้มันกลายเป็นปกคลิปนะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากจะฟังอิ่มพูดเยอะนะคะก็ คลิกไปที่ตรง YouTube มันจะมีคลิปเลื่อนนะคะคุณก็ค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้านะคะมันจะมีตัวเลื่อนเพลย์ค่ะเลื่อนการเล่นนะคะคลิปไปดูตอนที่อิ่มจะส่องพระให้ดูเลยก็ได้นะคะก็จะได้สะดวกค่ะ สำหรับพระองค์นี้จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะคะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อคูณรุ่นเททองปี 2556 ค่ะ เป็นไอ้นี่ด้วยนะคะหูตันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะองค์พระก่อนนะคะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ เนื้อทองเหลือง หูตันนะคะนี่นะคะหูตันคือหูไม่มีรูนะคะ องค์พระโดยรวมก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่ด้านหลังก็จะมีคราบนะคะอาจจะเจอความชื้นหรือว่าตามอายุองค์พระนะคะ ก็จะบอกว่ารุ่นเททองนะคะ เป็นหลังยันค่ะ ตัวนี้ก็จะบอก วันเดือนปีนะคะ สำหรับท่านที่สะสมหลวงพ่อคูณนี่อิ่มมีหลวงพ่อคูณเยอะมากนะคะ มีจำนวนเยอะมากมีทั้งพระปิดตาพระสมเด็จก็มีนะคะ เหรียญก็มีอยู่หลายรุ่นนะคะ เนื้อผงเนื้อว่าน รูปหล่อก็มีเยอะค่ะหลวงพ่อคูณนะคะ ก็สนใจก็ทักได้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ขายพระในราคาขาดทุนเท่าทุนหลายรายการนะคะ ตามสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์โควิดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คลิกไปดูที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มีราคา มี ID Line แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ